สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจัดกิจกรรมภาคฤดูร้อนว่ายน้ำเพื่อชีวิต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดร.ธวัช กงเติม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมภาคฤดูร้อนว่ายน้ำเพื่อชีวิตณสระว่ายน้ำสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนักเรียนและเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นายประธานหาดยาวรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งกล่าวว่า จากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าการเสียชีวิตของเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทั่วโลกเสียชีวิตปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า คนเฉลี่ยวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ส่วนสถิติในประเทศไทยเด็กอายุดังกล่าวจะเสียชีวิตเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนหมายถึงวันละเกือบ สี่ คนเนื่องจากสาเหตุจากการจมน้ำซึ่งเป็นอัตราเฉลี่ยที่สูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตทุกสาเหตุ สำหรับช่วงเวลาที่เด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำมากที่สุดจะเป็นช่วงปิดภาคเรียนเดือนเมษายน เด็กที่มีกลุ่มเสี่ยง มากที่สุดอยู่ระหว่างอายุ หนึ่งถึงเก้า ปีจากมูลเหตุดังกล่าวหากจะป้องกันการเสียชีวิตหรือลดอัตราการตายจากการจมน้ำของเด็กจำเป็นจะต้องฝึกหัดให้เด็กในกลุ่มเสี่ยงได้ฝึกหัดว่ายน้ำหรือว่ายน้ำเป็นและเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีช่วยชีวิตคนจากการจมน้ำแบบวิธีช่วยเหลือมาตรฐานสากลโดยใช้อุปกรณ์ใกล้มือดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจึงได้จัดให้มีการจัดกิจกรรมภาคฤดูร้อนว่ายน้ำเพื่อชีวิตให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในช่วงปิดภาคฤดูร้อนในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สระว่ายน้ำสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์โดยมีนักเรียนและเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสอนและฝึกหัดให้เด็กนักเรียนและเยาวชนในโรงเรียนและชุมชนสามารถว่ายน้ำเป็นจนเอาชีวิตรอดจากการประสบเหตุทางน้ำและรู้จักและสามารถช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุทางน้ำได้อย่างถูกต้องตามวิธีมาตรฐานสากล การฝึกสอนครั้งนี้ใช้หลักสูตรของสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์โดยให้ความรู้ทางทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยสอนเบื้องต้นการสอนทักษะเอาชีวิตรอด การลอยตัว การนั่งนอนตีขาการหายใจในการว่ายน้ำการเตะเท้าการเคลื่อนไหวในน้ำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำด้วยการโยนอุปกรณ์ลอยน้ำอุปกรณ์ที่มีเชือกผูกเป็นต้น นายประธานกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดี ต้องขอขอบพระคุณสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดงาน และสนับสนุนวิทยากรในการฝึกสอนในครั้งนี้
เขาจะ เขาว่ายวันหนึ่งวันละหกกิโลเมตร นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ดูพี่นัทบ้าง ท่าแรกที่เราจะเรียนก็คือว่าท่าฟรีสไตล์ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับท่าฟรีสไตล์เนี่ย จริงๆแล้วภาษาวิชาการชื่อว่าท่า crawl stroke crawl stroke แปลว่าอะไรรู้ไหม ท่าลูกปลาครับจริงๆไม่ใช่ฟรีสไตล์ คือคำว่าฟรีสไตล์คือท่าอะไรก็ได้ แต่ในการแข่งขันท่าฟรีสไตล์เป็นท่า crawl stroke มันเป็นท่าที่ว่ายแล้วเร็วที่สุดเขาจึงเลือกท่านี้มามาใช้แข่งขันในท่าฟรีสไตล์จริงๆแล้วมันคือ crawl stroke อ่ะดูนะดูพี่นัทว่ายช้าๆนะอย่าว่ายเร็วไป นะครับ สังเกตดูนะฮะคือต่างจากเมื่อกี้นะครับ อ่าคือจะดึงแขนตึงก่อน ซึ่งพอว่ายได้ครบสี่ท่าแล้วเราถึงจะมาปรับท่าปรับอะไรให้